คุณผู้ชมคะเรื่องการใช้งบประมาณขององค์กรอิสระมีข้อสังเกตนะคะเกิดขึ้นเกี่ยวกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.วันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันศุกร์นะคะอาจารย์คะมีข้อสังเกตยังไงคะกับเรื่องงบประมาณกสทช.
ครับวันนี้ก็จะเอาผลการศึกษานะครับของ
ค่ะ
องค์กรที่เรียกว่า เอ็น บี ที ซี Policy Watch นะครับก็คือหน่วยงานที่ติดตามตรวจสอบกสทช.เขาศึกษาวิจัยเรื่องของการใช้เงินของกสทช.นะครับจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงกันนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่คุณณัฐฐาได้พูดไว้กสทช.ก็คือหน่วยงานที่ขึ้นมากำกับดูแลกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์แล้วก็โทรคมนาคมนะครับมาเป็นกรรมการของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การแข่งขันในวงการต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
มีกรรมการกสทช.อยู่ สิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็มีสำนักงานเลขากสทช.ทำงานรองรับนะครับกสทช.เป็นองค์กรที่ไม่ต้องไปของงบประมาณจากสภานะครับเพราะว่ามีรายได้จากค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะครับเอกชนมาขออนุญาตทำธุรกิจโทรศัพท์ สามจี นะครับธุรกิจต่างๆก็ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตไม่เกิน
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เอกชนมีนะครับตรงนี้ก็ตกประมาณ สี่พัน ล้านบาทต่อปีนะครับและจะใหญ่ขึ้นในอนาคตถ้าเกิดผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ มีอีกก้อนหนึ่งครับก็คือต้องบริหารเงินกองทุนที่เก็บจากผู้รับอนุญาตเช่นเดียวกันเพื่อไปให้บริการอย่างทั่วถึงนะครับบริการทางสังคมต่างๆก้อนนี้อีกประมาณปีละ สามพัน ล้านบาทรวมสองก้อนนี้นะครับก็ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดพัน ล้านบาทเป็นงบที่ใหญ่กว่างบของกระทรวงพลังงานในปัจจุบันซึ่งเมื่อเอาปตท.ออกไปแล้วกระทรวงพลังงานมีงบประมาณ สองพัน กว่าล้านนะครับใหญ่กว่างบของกระทรวงวัฒนธรรม
กว่าเจ็ดพัน
นะครับ
ล้านบาทนี่คือรายได้ต่อปีของกสทช.
เป็นใช่ครับที่กสทช.จะต้องดูแลมีบางส่วนถูกระบุว่าต้องไปใช้ภารกิจที่กำหนดกับบางส่วนซึ่งเปิดกว้างนะครับส่วน
ค่ะ
สี่พัน กว่าล้านนี้เปิดกว้างใช้ในการบริหารจัดการเพื่อกำกับดูแลนะครับ
ค่ะ
กสทช.เป็นองค์กรอิสระครับจึงไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีกระทรวงใดเพราะฉะนั้นการจะติดตามตรวจสอบจะไม่ใช่เป็นกระบวนการตามปกติที่ไปของงบจากสภานะครับ
ค่ะ
คุณณัฐฐาครับถ้าว่าไปแล้วนะครับงบของกสทช.ต่อปีนะครับอย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อยู่ใกล้ๆ สี่พัน ล้านบาทนั้นถ้าเทียบกับประเทศอังกฤษนะครับที่มีองค์กรคล้ายๆกันเขาใช้ หกพัน ล้านบาทอเมริกามีหน่วยงานคล้ายๆกันนะครับเขาใช้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเทียบดูแล้วอาจจะดูว่าน้อยกว่าแต่ประเทศไทยมีขนาดตลาดของกิจการวิทยุโทรทัศน์โทรคมนาคมนะครับเล็กกว่าอเมริกากับอังกฤษเยอะมากเพราะฉะนั้นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของเรา
ค่ะ
งบกสทช.ต่อ รายได้ของตลาดนี่นะครับประมาณเปอร์เซ็นต์กว่านิดหน่อยนะครับแต่ของอังกฤษนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกาอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราเป็นองค์กรที่ใช้จ่ายเงินเมื่อเทียบกับขนาดของตลาดนั้นมากกว่าชาวบ้านเขานะครับในงบประมาณนะครับเกือบเกือบ สี่พัน ล้านบาทนะครับมีส่วนหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน เกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับเป็นส่วนที่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าไปใช้ในภารกิจใดนะครับถ้ามาดูแล้วก็จะเขียนไว้ว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับเป็นงบภาระต่างๆที่จำเป็นนะครับและอีกหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเป็นงบกลางงบฉุกเฉินนะครับมาใช้เมื่อมีความจำเป็นนะครับก็เป็นส่วนที่ไม่ชัดเจนว่าไปใช้ทำอะไรนะครับส่วนที่มีการระบุชัดเจนนะครับก็จะมีสามก้อนที่โตที่สุดนะครับก้อนแรกคือเงินบริจาคและการกุศลนะครับก็คือกสทช.เมื่อได้รายได้มาจากค่าธรรมเนียมใบอนุญาตสองร้อยสี่สิบห้าล้านบาทเอาไปบริจาคให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งที่การบริจาคหน่วยงานต่างๆนั้นไม่ใช่หน้าที่ของกสทช.หน่วยงานใดๆถ้าขาดงบประมาณนะครับควรจะต้องไปของงบประมาณจากรัฐบาลกสทช.ใช้เงินเหลือแล้ว ถ้ามีส่วนใดไม่จำเป็นต้องเอางบคืนให้รัฐบาลนะครับไม่ใช่ว่าเอามาบริจาคหน่วยงานโน่นนี่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสังเกตแล้วก็น่าเฝ้าระวังกันนะครับส่วนที่สองนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทเป็นค่าเดินทางแล้วก็เบี้ยเลี้ยงของกรรมการกสทช.นะครับทั้งสิบเอ็ดท่านซึ่ง ที่กำหนดกันไว้ก็คือในประเทศแต่ละปีนะครับแต่ละคนจะใช้ได้ สี่แสน บาทนะครับต่างประเทศเดินทางไปดูงานต่างประเทศอีกประมาณสามล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นค่าเดินทางเบี้ยเลี้ยงกรรมการนะครับจึงปรากฏว่ากรรมการกสทช.นะครับใช้ไปสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านถ้าไปดูกสทช.ของอังกฤษใช้ไปเพียงเจ็ดสิบแปดล้านกสทช.ของสหรัฐใช้ไปเพียงห้าสิบเจ็ดล้านบาทเท่านั้นเอง
เทียบกับหน่วยงานภายในประเทศล่ะคะอาจารย์
คงต้องหาข้อมูลไปมาเปรียบเทียบกันนะครับแต่ว่าหน่วยงานในประเทศไทยนะครับหน่วยงานอื่นถ้าจะเดินทางไปดูงานต่างประเทศก็คงต้องทำงบประมาณขอสภาแต่กสทช.เมื่อมีรายได้เข้ามาโดยตรงนะครับไม่ต้องไปขอสภาจึงสามารถจัดสรรการใช้จ่ายได้เองอีกส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทใช้ในการประชาสัมพันธ์นะครับในขณะที่ถ้าเราไปดูว่ากสทช.ของอังกฤษและของอเมริกาใช้ส่วนนี้เท่าไหร่อังกฤษไม่มีงบประชาสัมพันธ์เลยนะครับอเมริกามีเพียงสิบล้านบาทต่อปีแต่ของไทยเราเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทต่อปี
ต่างกับของอเมริกาสิบเท่านะคะ
ใช่ครับถ้าเรามาส่องดูอีกนะครับว่าในส่วนของโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ทำทำอะไรกันบ้างนะครับลงในสื่อไหนเอาเฉพาะครึ่งปีของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเท่าที่ เอ็น บี ที ซี Policy Watch รวบรวมข้อมูลมาได้นะครับ ในจำนวนนี้ ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับยังไม่รวมการจัดอีเวนต์ซึ่งเป็นงบอีกก้อนหนึ่งนะครับ ยี่สิบเก้า ล้านบาทนี้ลงในโฆษณาหนังสือพิมพ์แปดล้านสี่แสนนะครับวิทยุหกล้านสามแสน โฆษณาฟรีทีวีแล้วก็ดาวเทียมเคเบิลนะครับอีกสิบสองล้านนะครับนิตยสารอีกประมาณสองล้านบาทอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากตั้งข้อสังเกตเช่นเดียวกันปกติกสทช.เป็นหน่วยงานที่กำหนดนโยบายนะครับออกกฎกติกาเพราะฉะนั้นพูดจาไปนั้นสื่อน่าจะลงให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์องค์กรใดๆนะครับ
ค่ะ
โดยสรุปนะครับปัญหาเรื่องงบประมาณของกสทช.ก็คือมีอิสระในการใช้จ่ายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยแจกแจงการใช้งบประมาณอย่างชัดเจนนะครับมีการใช้เงินส่วนที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเช่นไปบริจาคเพื่อการกุศลส่วนนี้ถ้าไม่ใช้นะครับประหยัดมากขึ้นเงินที่เหลือมีหน้าที่ต้องส่งรัฐนะครับก็เอาเงินไปใช้เพื่อเดินทางดูงานต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับทั้งหมดก็คือสองร้อยหกล้านบาทต่อปีนะครับมีการใช้จ่ายเพื่อประชาสัมพันธ์กันมากปีละกว่าร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็มักจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษซึ่งแปลว่าไม่ต้องมีการแข่งขันนะครับอันนี้เองก็เป็นส่วนที่เคยอ่านรายงานสตงสตงไม่ได้ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้
ข้อเสนอแนะจะทำยังไงดีคะอาจารย์เพื่อให้การตรวจสอบกลไกการควบคุมมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ก็คงเรียกร้องให้สำนักงานกสทช.นะครับ ใช้จ่ายประหยัดมากขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะการเดินทางไปดูงานต่างประเทศนะครับให้เหมาะสมนะครับและโฆษณาประชาสัมพันธ์ทำเท่าที่จำเป็นคือควรจะน้อยจริงๆนะครับและควรจะเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดในการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่สองนะครับคงต้องขอเรียกร้องสตงนะครับเพราะว่ากระบวนการที่กสทช.ได้งบประมาณมานั้นไม่ต้องไปผ่านสภาเพราะฉะนั้นต้องยิ่งตรวจให้เข้มข้นนะครับเท่าที่อ่านรายงานสตงดูยังพบว่าการตรวจสอบยังค่อนข้างไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่และสุดท้ายนะครับมีการตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผลของกสทช.ตามกฎหมายนะครับ
อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ตั้งข้อสังเกตเฉพาะงบของกสทช.แล้วหน่วยงานอื่นๆหน่วยงานของรัฐหรือว่าองค์กรอิสระอื่นๆควรจะถูกตั้งข้อสังเกตด้วยไหม
จริงๆหน่วยงานต่างๆก็ควรถูกตั้งข้อสังเกตนะครับเพียงแต่ว่าเรามาพิจารณาหน่วยงานอิสระ ที่มีเงินงบประมาณนะครับเป็นของตัวเองไม่ต้องไปขออนุมัติจากรัฐสภาก็จะมีไม่กี่หน่วยงานและหน่วยงานที่มีงบประมาณเยอะที่สุดใหญ่กว่าบางกระทรวงนะครับก็คือกสทช.นี่แหละครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุที่เราควรจะต้องเพ่งเล็งดูนะครับการใช้งบประมาณของกสทช.และหวังว่าจะได้รับการชี้แจงจากฝ่ายต่างๆรวมทั้งกสทช.เองด้วยนะครับ
ค่ะเป็นข้อสังเกตจากอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะคะเรื่องงบประมาณของกสทช.ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาทค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ